ค่ะวันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุนะคะ นี่นะคะมีพัสดุที่บอกกันไว้ว่าจะมารีวิวอีกทีนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยของนะคะ ชิ้นแรกค่ะเป็นปังปอนคูมะนะคะ ชิ้นที่สองเป็นโทรินะคะ ชิ้นที่สามเป็นปังปอนคาปินะคะ ชิ้นที่สี่เป็นปังปอนคิตตี้นะคะ มีแท็กนะ ขอเปลี่ยนวันนะคะ เป็นส่งของวันจันทร์แทนนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เมลอน แพนเค้กคูมะ แล้วก็เป็นครีมพับคิตตี้นะคะ คือรีบนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวที่เราจะฝากส่งมันจะปิดก่อนนะคะ โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งของแถม จะใส่พอไหม เชี่ยนี่นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็คือน้องเขารอรีวิวมานานมากเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็นี่นะมารีวิวให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย